สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง ตัวระบบจองห้องประชุมออนไลน์นะครับ อพอเราได้ ไฟล์นี้มานะครับ ก็เป็นไฟล์ระบบนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เป็น WinRAR นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะได้ไฟล์ Meeting Room มานะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปติดตั้ง XAMPP นะครับ ให้เราเข้า Google ครับ พิมพ์คำว่า XAMPP ครับ XAMPP เสร็จแล้วคลิกคำว่าดาวน์โหลดครับ คราวนี้ให้เราโหลดเวอร์ชัน7 นะครับ 7.4.16 ตรงนี้ครับ อะไรก็ได้ที่เป็น 7 นะครับ ล่าสุดก็ตัวนี้แหละ 8 ไม่ต้องยังไม่ต้องโหลดนะครับ เพราะว่า 8 มันเป็นใหม่นะครับ ให้เราใช้ 7 ไปก่อน ให้เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็กดติดตั้งนะครับ เน็ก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 ไปเรื่อยๆครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราไปที่ไดซีครับ ไดซีนะครับ แล้วก็ XAMPP นะครับ XAMPP เสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ XAMPP Control ตรงนี้ครับ ให้เรากดติ๊กสตาร์สองอันแรกนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวแล้วก็ได้ port ออกมานะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาที่ htdoc ครับ htdoc ถ้าเราโยนไฟล์ลงมาในนี้ครับ ไฟล์ที่เราแตกออกมาครับ meeting room นะครับ คลิกขวาครับ คัดลอก แล้วก็ วางลงไปครับ ก็ได้ไฟล์ meeting room มาเห็นใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อหน่อยครับ ชื่อมันอาจจะยาวไป เปลี่ยนเป็นคำว่า meeting ก็พอ เสร็จแล้วก็ ปิดไฟล์นี้ไปก็เปิดแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวครับ ไฟล์ XAMPP แล้วก็ htdoc ต่อมาเข้าฐานข้อมูลครับ ไปที่เบราว์เซอร์พิมพ์ 127.0.0.1/dashboard นะครับ ที่จริงพิมพ์แค่นี้ก็คือและ 127.0.0.1 นะครับ แล้วเลือก phpMyAdmin ครับฐานข้อมูลเรามาสร้างฐานข้อมูลคราวนี้ให้เรามาที่ตัวไฟล์ครับ มาที่ meeting ครับ เราเลือกเพจครับ เพจ เลือก include นะครับ เราเลือก connect เราจะเห็นฐานข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อฐานข้อมูล ก็คือ meeting room copy มาครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ ตั้งแต่เราจะตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ฐานข้อมูลครับ ตรงนี้ คลิกไปที่คำว่า database กดวางครับ create เสร็จแล้วเลือก import ครับ import ให้เรากลับมาที่ไฟล์ครับ เราก็ไปที่ตรงไฟล์นะครับ meeting จะเจอคำว่า meeting room แล้วก็ SQL ครับ โยนไฟล์ลงมาเลยครับ กดโยนลงมาได้เลย เสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า success ครับ เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราก็เข้าครับ เข้าตัวระบบ ตัวระบบเข้าก็ตามชื่อโฟลเดอร์นะครับ ก็คือ meeting ตรงนี้นะครับ meeting ก็จะเป็น 127.0.0.1/meeting นะครับ โอเคครับ เข้ามาก็จะเป็นตัวหน้านี้นะครับ ก็ที่จริงก็จะมีล็อกอินก่อนนะครับ ออกจากระบบนะครับ เห็นไหมครับ จองห้องประชุม แล้วก็กดใส่ username password ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการใช้งานนะครับ